ฟังให้ดีๆนะคะทุกคน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบทำไมฉันโชคไม่ดีทำไมฉันไม่ได้รับโอกาส นั่นเป็นเพราะคุณไม่เคยตั้งใจที่จะมองหามัน มีใครรู้จักทฤษฎีนี้ไหมคะ The Red Car Theory สมมุติว่าเราไม่เคยอยากได้เลยอีรถคันนี้แต่พอเราเกิดอยากได้รถคันนี้แบบนี้สีนี้ยี่ห้อนี้ขึ้นมา เราจะเห็นรถคันนี้บนถนนบ่อยขึ้น หรืออาจจะเป็นกระเป๋าเราไม่เคยอยากได้มันอะแต่พอเราเกิดอยากได้มันอะเราจะเห็นมันบ่อยขึ้น อาจจะเห็นเพื่อนถือ อาจจะเห็นมันบนหน้าฟีด อันนี้แหละคือหลักการของ The Red Car Theory ซึ่งมันเป็นหลักการเดียวกับการทำงานของโชคและโอกาส ถ้าสมมติว่าเราเริ่มอยากได้อะไรขึ้นมาเมื่อไหร่อะสิ่งนั้นอะมันจะประทับอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วเวลาเราออกไปใช้ชีวิตอะเราจะเห็นมันบ่อยขึ้น มันเหมือนเราจะมองเห็นในสิ่งที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมองหาทุกคนนึกออกไหม แล้วโชคอะมันทำงานแบบนั้น ใครที่รู้สึกว่าฉันมีเป้าหมายอะไรที่อยากได้ค่ะ กิ้งแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเขียนให้ละเอียดเพื่อที่จะทำให้มันอะประทับอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วจิตใต้สำนึกของเราอะจะทำงานโดยการไปควานหาสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตเราเอง แล้วเราก็จะเริ่มมองเห็น opportunity มากขึ้น มองเห็นโชคมากขึ้น อันนี้แหละค่ะคือทฤษฎีและหลักการทำงานของ The Red Car Theory ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ